สวัสดีครับ ต้อนรับสู่พอดแคสต์ เอช อาร์ Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ วันนี้มาถึง Competency ตัวสุดท้ายในเรื่องของ Flex Your Feeling นะครับ การที่เราจะสามารถมีการบริหารจัดการความยืดหยุ่นในความรู้สึกของเรานะครับ ตัวสุดท้ายก็คือ Playfulness เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเบิกบานใจ ความสนุกสนานในการทำงานนะครับ สังเกตไหมฮะว่า สภาพแวดล้อมในการทำงานในยุคใหม่ๆเนี่ยเรามักจะสร้างสภาพแวดล้อมที่มันดูผ่อนคลาย ออฟฟิศแทนที่จะเป็นเหมือนสมัยก่อนที่เป็นทางการมากนะครับ ระยะหลังเราก็จะเห็นออฟฟิศที่เป็น co-working space มีลักษณะมีสีสันสวยงามจัดโต๊ะเหมือนเป็นสนามเด็กเล่นเล็กๆนะครับให้กับพนักงานมานั่งทำอะไรก็ได้ทำงานก็ได้ มานั่งประชุมกันก็ได้ นั่งกินอาหารว่างกันก็ได้ ถือเป็นพื้นที่ที่เปิดกว้างให้กับพนักงานได้ใช้งานจริงๆนะครับ สิ่งเหล่านี้มันคือเรื่องของการทำให้จิตใจพนักงานรู้สึกผ่อนคลาย ไม่เครียดไปกับการทำงานระหว่างวันนะฮะ ดังนั้นในยุคนี้คำว่า playfulness นะครับก็เลยเกิดขึ้นไม่ใช่แค่เพียงสภาพแวดล้อมละ เกิดขึ้นในมุมของ feelings ของคนทำงานด้วยมากขึ้น ในหนังสือ Flex Your Feelings นะครับของ ดอกเตอร์ Emily N. Hall เนี่ยก็ได้บริหารได้อธิบายเกี่ยวกับคำว่า playfulness เนี่ยก็คือการเปิดพื้นที่ในตัวตนแล้วนะฮะไม่ใช่พื้นที่ของออฟฟิศละ เป็นพื้นที่ในตัวตนของเราอ่ะให้กล้าแสดงออกอย่างเป็นธรรมชาติ เป็นพื้นที่ที่ไม่ต้องมานั่งพิสูจน์กันเองว่าฉันเก่งหรือฉันถูกต้องอยู่ตลอดเวลา เพราะสิ่งเหล่านี้มันคือพื้นที่ที่สร้างความเครียดมากกว่า ดังนั้นมันเป็นพื้นที่ที่ทำให้พนักงานหรือแม้กระทั่งตัวเราในฐานะหัวหน้าเนี่ยกล้าคิดกล้าลองกล้าหัวเราะในวันที่มีความเหนื่อยล้าทางการทำงาน หลายคนอาจจะบอกว่ามันคืออารมณ์ขันใช่ไหมอ่าจริงๆแล้วมันเป็นส่วนหนึ่งนะครับ อารมณ์ขันเป็นส่วนหนึ่งของ playfulness คำว่า playfulness เนี่ยมันกว้างกว่าคำว่าแค่อารมณ์ขัน มันลองนึกภาพอะครับ มันมันไปถึงการเปิดรับความผิดพลาด เอาความผิดพลาดของตัวเองมาเล่าเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ในบทเรียน แต่วิธีการเล่าจะเล่าให้เป็นลักษณะของการติดตลกบางอย่าง นะเป็นเป็นเอาความเปราะบางบางอย่างของตัวเรามาสร้างสีสันให้ทีมรู้สึกว่าเออได้เรียนรู้ไปด้วย แล้วก็ได้ขำๆไปด้วย เคสนี้มันเป็นเทคนิคอย่างสูงทีเดียวนะครับ คือไม่งั้นแล้วมันจะกลายเป็นการไปปรามาสไปด่าคนอื่นทางอ้อม ซึ่งมันก็ไม่ใช่สิ่งที่เราเรียกว่า playfulness ตัวอย่างง่ายๆอย่างเวลาประชุมเนี่ยครับ ถ้าบางคนก็จะเอา ของเล่นๆแปลกๆมาเพื่อก่อนการประชุมมีเสียงหัวเราะร่วมกันก่อน มีเกมมีกิจกรรมบางอย่างก่อนเริ่มการประชุม มีคำถามนะครับปัญหาเชาที่อาจจะเป็นลักษณะของ ได้ข้อคิดแต่เป็นลักษณะคำถามแบบสองแง่สองง่าม มีภาพมาให้ดูเพื่อจะดูว่าคุณเห็นไหมภาพนี้นะครับเป็นมองเห็นเป็นภาพอะไรอาจจะเป็นภาพที่มองได้หลายหลายมุมมอง อันนี้เป็น playfulness อย่างหนึ่ง ซึ่งมันช่วยให้บรรยากาศในการทำงานร่วมกันมันรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นนะครับ แต่ก็ต้องย้ำอีกครั้งนะครับ ทั้งหมดเหล่านี้มันไม่ใช่เรื่องของความขี้เล่นตลอดเวลา ไม่ทำงานแต่มัวแต่เล่นกันไปเรื่อยๆ ไม่ใช่แบบนั้น แต่มันเป็นความสามารถของคนเราในฐานะหัวหน้าผู้จัดการ ที่สามารถจะสร้างช่วงเวลาของความเป็นมนุษย์อะคือไม่ใช่ทำงานเอาประชุมก็เอาแต่ความเป็นทางการสั่งการสั่งการมันเครียดเกิน เพราะฉะนั้นมันคงต้องมีการสร้างความสนุกสนานความเบิกบานใจ ให้มันผสมปนเปไปกับความจริงจังของงานด้วยในครั้งเดียวกัน ความสำคัญของ playfulness ในองค์กรเนี่ยนะครับจากหนังสือเล่มนี้ซึ่งเขาก็ได้ทำการวิจัยแล้วก็เก็บข้อมูลจริงๆว่าถ้ามีองค์กรเปิดเรื่อง playfulness จริงๆอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง อันแรกเลยที่เขาสรุปมาคือจะช่วยลดลดแรงกดดัน เพิ่มพลังแห่งการสร้างสรรค์ แต่ความที่พนักงานต้องเคร่งเครียดอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันทำให้สมองทำงานหนักมาก แล้วยิ่งหนักไปเรื่อยๆเนี่ยสมองมันจะทำงานในโหมดเอาตัวรอดอ่ะไม่ไฟก็ไฟอย่างเงี้ยครับ มันเลยทำให้ความคิดสร้างสรรค์มันแคบมาก นะดังนั้นเวลาเราผ่อนคลายด้วยเกมด้วยความสนุกสนานด้วยความเบิกบานใจในระหว่างที่เราต้องคิดเนี่ยมันช่วยสร้าง แนวคิดใหม่ๆนะช่วยเปิดโอกาสให้สมองมันได้ผ่อนคลายแล้วก็คิดสร้างสรรค์ได้มากขึ้น ตัวที่สองคือมันเสริมสร้างความสัมพันธ์ภายในทีมได้ดีขึ้นเยอะเลยนะฮะการหัวเราะการเล่นกันการที่หัวหน้ายอมเอาข้อบกพร่องตัวเองมาเล่าขำๆมันทำให้พนักงานรู้สึกถึงความใกล้ชิดกันแล้วบางคนก็จะเอาของตัวเองมาเล่าบ้างเหมือนกันมันเลยทำให้บรรยากาศในการทำงานเนี่ยมันสร้างความสัมพันธ์ร่วมกันได้อย่างดี มันแล้วสุดท้ายมันก็จะส่งผลต่อเรื่องของ psychological safety จริงๆนะครับมันเป็นพื้นที่แห่งความปลอดภัยที่ทุกคนจะมาแชร์มายอมรับความผิดพลาดมาหัวเราะร่วมกันแล้วก็พัฒนากันไปด้วยกัน ดังนั้นถ้าเราต้องการให้เกิดบรรยากาศแบบนี้ เอช อาร์ หรือผู้บริหารระดับสูงเองก็คงต้องเอาแนวทางนี้มาประยุกต์ใช้จริงๆโดยการปรับทัศนคติของผู้นำซึ่งเรามักจะเห็นผู้นำองค์กรนี่มาทีไรก็แบบน่าเครียดจริงจังนะครับเป็นการเป็นงานสุดๆแต่อาจจะต้องทำให้ผู้นำเริ่มที่จะมีอารมณ์ขันมากขึ้นเข้าใจถึงเรื่องของความเบิกบานใจกับความจริงจังในการทำงานมันไม่ได้ขัดแย้งกันนะมันสามารถเอามาผสมกลมกลืนกันได้ นะครับออกแบบกิจกรรมเวลาประชุมอาจจะมี เอช อาร์ ช่วยออกแบบกิจกรรมเพื่อเปิดพื้นที่ให้มันมี playfulness ก่อนไหมถ้าบางคนยังคิดไม่ออกว่าตัวเองจะไปเล่นยังไงตรงไหนได้บ้าง เอช อาร์ ก็อาจจะต้องมีกิจกรรมที่ทำเป็นคู่มือไว้นะครับแล้วก็ทุกครั้งอาจจะสร้างเป็นธรรมเนียมเล็กๆในทีมเช่นก่อนการประชุมจะต้องมีการเล่า แล้วก็มีกิจกรรมหรือเกมเล็กๆสนุกสนาน ให้ทุกคนแชร์เรื่องดีๆหรือเรื่องฮาๆในรอบสัปดาห์อันนี้ก็เป็นไปได้นะครับใช้เกมเป็นเครื่องมือ สื่อสารให้พนักงานรู้ว่าเป็นตัวของตัวเองเนี่ยดีที่สุดแล้วก็ได้รับการยอมรับ เวลาประชุมกันการแชร์ความรู้สึกร่วมกันจะไม่มีการเบลมกันจะมีแต่การยอมรับซึ่งกันและกัน นะครับสิ่งเหล่านี้มันจะช่วยทำให้บรรยากาศในการทำงานของเราเนี่ยมันสอดคล้องกับคำว่า playfulness ได้อย่างเต็มที่ หรือในอย่างที่ตอนเรียนตอนต้นนะครับว่าเราองค์กรเราเองมีการจัดพื้นที่นะฮะมีการจัดพื้นที่ใน co-working space นะครับพื้นที่เล็กๆแล้วแต่เราอาจจะถ้าเป็นไปได้นะครับจัดให้มันมีพื้นที่ที่อาจจะไม่ต้องจริงจังเคร่งครัดมากนักเป็นมุมเล่นเกมมุมศิลปะมุมนั่งชิลๆที่ให้พนักงานได้ผ่อนคลายรีเซ็ตความคิดระหว่างวันซึ่งมุมนั้นเนี่ยเราก็สามารถจะเอาอย่างผมเห็นหลายที่ก็มีบอร์ดเกมมีเกมที่ใช้เวลาเล่นแบบเร็วๆ ห้าถึงสิบ นาทีมานั่งแชร์กันมานั่งคุยกันซึ่งสิ่งเหล่านี้มันหลายคนอาจจะมองว่าโอ้มันเป็นการเสียเวลาการทำงานแต่อย่าลืมว่าบางครั้งงานมันเหนื่อยนะฮะเหนื่อยๆเนี่ยบางทีพนักงานก็ต้องการที่จะพัก การใช้สมองบ้างรู้สึกเฮฮาบ้างเพื่อทำให้ความตึงเครียดมันลดลงดังนั้นพื้นที่เหล่านี้มันมีประโยชน์มากในยุคปัจจุบันโดยเฉพาะกับ Gen Z ซึ่งอาจจะทนความตึงเครียดเหมือนสมัยก่อนที่เป็น Gen X Gen Y ช่วงต้นไม่ค่อยได้ดังนั้นเราอาจจะต้องมีการเปลี่ยนสภาพแวดล้อมในยุคนี้มันเลี่ยงไม่ได้แล้วล่ะครับว่าการทำงานมันต้องมีเรื่องของความเบิกบานใจปนเข้ามาด้วยแต่มันไม่ใช่แบบ spoil เล่นกันจนไม่ต้องทำงานคงไม่ใช่แบบนั้นเอามาผสมปนเปกันมากกว่าเพราะฉะนั้น leadership ในยุคใหม่ๆเราจะสังเกตเลยว่าเขาจะมีอารมณ์ขันเขาจะมีเรื่อง storytelling สามารถที่จะทำให้พนักงานยิ้มนะครับหัวเราะได้กับเรื่องราวที่เขาเล่าก่อนที่จะเข้าสู่โหมดทางการ นะอันนี้คือเรื่องของ playfulness ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะครบเจ็ดตัวแล้วนะครับในหนังสือที่ชื่อว่า Flex Your Feeling นะครับหวังว่าน่าจะพอเป็นประโยชน์ในการเอาไปดีไซน์ competency ดีไซน์บรรยากาศในการทำงานเพื่อสร้างความรู้สึกที่มีความยืดหยุ่นระหว่างตัวเรากับตัวพนักงานได้มากขึ้นก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับพบกันใหม่ในตอนหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ